สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูภูมิใจนำเสนอ ที่โทรทัศน์รุ่นใหม่ค่ะ โทรทัศน์อัตโนมือค่ะ มันจะใช้อย่างไรกันนั้น ขอเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแส่ประชันเสียง โกงคอเรื่อยร้องสองสามเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง เอกอีเอกเอกโหยโหหิว ไก่ขันไม่เป็นเวลา ชาดกว่าด้วยการไม่รู้จักกาลเทศะค่ะ เอกอีเอกเอกไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบปีกซ้าย เสียบปีกขวา ร้อนจริงๆ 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 แหม ไก่ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ไม่เหมือนไก่ธรรมดาทั่วไปค่ะ ทั่วไปค่ะ เพราะไก่ตัวนี้เปรียบเสมือนนาฬิกาไซโก้ อุ๊ย ไม่ใช่ค่ะ เปรียบเสมือนนาฬิกาปลุกประจำสำนักพราหมณ์แห่งนี้ค่ะ ทุกๆวันหลังเสียงไก่ขัน บรรดาลูกศิษย์ของสำนักพราหมณ์แห่งนี้ ก็จะลุกขึ้นมา ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ อ้าว ตื่นตื่นตื่น ตื่นได้แล้วทุกๆคน เสียงไก่ขันแล้ว นี่ เดี๋ยวพวกเราก็ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยก็ไปโรงเรียนสายกันหรอก เหตุการณ์เช่นนี้ดำเนินไปทุกๆวันเป็นประจำ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ อ้าว เจ้าไก่น้อยอยู่ไหนเนี่ย กุ๊ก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  มากินข้าวเร็ว อ้าว กินเร็ว กุ๊ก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  อ้าว เจ้าไก่น้อย เป็นอะไรไปน่ะ แคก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 ครอก เอ้า เจ้าไก่ใจเสาะ เป็นอะไรไปน่ะ นึกจะตายก็ตายง่ายๆเลยเหรอ โถเอ้ย อย่างนี้พวกเราก็ไม่มีไก่แล้วล่ะสิ นี่พวกเรา ไก่ที่พวกเราเลี้ยงไว้น่ะ มันตายไปซะแล้ว พวกเราจะทำยังไงดีล่ะ เอ สงสัยพักเนี้ย เราต้องทนตื่นสายไปแล้วละมั้ง พอรุ่งเช้า ศิษย์ของสำนักพราหมณ์แห่งนี้เดินทางไปเรียน ไปไปเรียนสาย พระอาจารย์ทิสาปาโมกจึงถามขึ้นมาว่า วันนี้พวกเธอมาสายกันนะ มีอะไรหรือเปล่า คือว่าไก่ที่พวกเราเลี้ยงนะขอรับ มันตายไปแล้วนะขอรับ พวกเราก็เลยตื่นสายมาเรียนสายกันนะครับ อ๋อ ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้เอง พวกเธอน่ะ ควรจะตื่นด้วยตัวเองได้แล้วนะ หากหากโลกนี้ไม่มีไก่ขึ้นมา พวกเธอจะทำอย่างไรล่ะ เอ๊ะเฮ้ขอรับ จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่สำนักพราหมณ์แห่งนี้เลิกเรียนแล้ว ลูกศิษย์คนหนึ่งได้เดินทางไปที่สำจะกลับสำนักพราหมณ์ ก็ได้ยินเสียง กุ๊ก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 เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ กุ๊ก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 ฮะ ไก่นี่นา โอ้โห สวรรค์ประทานไก่มา ไก่จ๋ามาอยู่ด้วยกันเถอะนะ มาอยู่ด้วยกันเถอะ เย้พวกเรา ฉันจับไก่ตัวใหม่มาได้แล้ว เห็นไหม ลูกศิษย์คนหนึ่งจึงถามขึ้นมาว่า จะใช้ได้เหรอ เจ้านี่มันเป็นไก่ป่านี่นา ดูท่าทางมันเนี่ย มันน่าไม่ไว้ใจเลยนะเนี่ย แหม ให้โอกาสมันหน่อยนะ เดี๋ยวมาก็คงขันเองแหละ ให้โอกาสมันสักนิดนึง เมื่อลูกศิษย์ของสำนักพราหมณ์แห่งนี้ได้นอนหลับกลางค่ำกลางคืน มันก็ขันขึ้นมา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยพวกเราพวกเรา ตื่นตื่น เนี่ยเสียงไก่ขันแล้วนะ เดี๋ยวพวกเราอ่ะไปเรียนสายหรอก เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันยังมืดอยู่เลยนี่น่ะ โถเอ้ย เจ้าไก่บ้า โดนเจ้าไก่หลอกซะแล้ว จนกระทั่ง ลูกศิษย์ของสำนักพราหมณ์แห่งนี้ไปเรียนกลางวันแสกๆ มันก็ขันขึ้นมา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดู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  ดูมันทำกลางวันแสกๆ มันยังขันขึ้นมา อืม น่ารำคาญเจ้าไก่ตัวนี้จริงๆ เจ้าไก่ป่าสร้างความรำคาญให้กับลูกศิษย์เป็นอย่างมาก ทีนะ เราคงไม่ต้องเลี้ยงมันให้เสียข้าวสงข้าวสารอีกแล้ว พวกเราไปจับไก่มาเลย อืม เจ้าไก่ป่า ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเลี้ยงแล้ว ไปเป็นอาหารของข้าดีกว่า เมื่ออาจารย์ทิสาป่าโมกรู้เข้าจึงกล่าวขึ้นว่าช่างน่าสงสารเจ้าไก่ตัวนี้จริงๆ มันเกิดขึ้นมาโดดเดี่ยวเพียงลำพังในป่า ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยสั่งสอนมันว่าให้ว่าให้มันขันเวลาไหนที่ไหนตอนไหน มันจึงไม่รู้วิธีขันให้ถูกเวลา คนเราก็เหมือนกัน หากเป็นคนไม่รู้จักเวล่ำเวลา ไม่รู้จักกาลเทศะ ก็ต้องก็อาจต้องพบจุดจบแบบเจ้าไก่ตัวนี้ ท่านผู้ชมคะ คติธรรมที่ได้จากนิทานเรื่องนี้นะคะ คนที่ดีต้องมีคารวะ รู้กาลเทศะเป็นแนวสอน จะทำการเล็กใหญ่มีขั้นตอน สิ่งใดก่อน สิ่งใดหลัง ระวังตน ขอบพระคุณค่ะ